ว้าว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 แกงอกไก่แกงอกไก่ พี่หญิงก็แกงไก่ <laughs> ไก่กับไก่ทั้งสองหม้อนี่ของคุณย่าแกง นั่นของพี่หญิง <laughs> พี่หญิงใส่ถั่วเน่าด้วย <laughs> พี่หญิงจ๋าพี่หญิงใส่ถั่วเน่าด้วยอีนี่ของพี่หญิงก็น่ากินมากเลยพี่หญิงใส่กะทิไหม ไม่ได้ใส่ใช่ไหมจะสีเหมือนกะทิเลยเนาะพี่หญิงเนาะ
อ๋อ
เออสีสวยสวย ของแม่นี่ของแม่ใส่ผักแล้วพี่หญิงจ๋า
คุณแล้วเหรอคะ
สุกแล้วค่ะพี่ของแม่สุกแล้ว
อืม
หอมฉุนเลย วันนี้พี่หญิงทำกับข้าวถูกใจหลานๆว่ะ เขาไม่ได้กินอย่างนี้กันเนาะเขาชอบเนาะ
ก็เป็นบางครั้งค่ะ
<laughs> บางครั้งใช่ไหมบางอารมณ์ของคุณหนูใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ
มันก็อร่อยจริงๆเห็ดอะเนาะเห็ด
อืม
เห็ดปวกเห็ดโคนมันอร่อยจริงๆมันหวานพี่หญิง
มันมัน
เออหวาน นี่ ว้าวว้าว ใส่ผักชีผักป้อม อร่อยมากเลย
อะไร
เนี่ยก็จืดไปหน่อยแม่เลยใส่น้ำใส่กะปิไปอีกหน่อยไง เดี๋ยวนี้กินข้นกันไปหมดแล้ว <laughs> ขนาดยำหน่อไม้ให้แม่ใส่กะปิเยอะๆหน่อยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้นะ <laughs> น่ากินน่ากิน แกงอกไก่นี่นี่พี่หญิงกำลังนี่อยู่ ของพี่หญิงของคุณแม่เสร็จแล้วคุณแม่อุ่นข้าวอีก แม่จะนึ่งข้าวอุ่นอีกพี่หญิงจ๋า เจ้านายหญิง ทำกับข้าวให้เจ้านายหญิงจึ๊บ <laughs> แม่อุ่นข้าวก่อน อุ่นกับนี่ดีกว่าหม้อนี้ดีกว่าหญิงเอ้ยอุ่นข้าวก่อนอุ่นข้าวก่อน
ตอนนั้นทำไมหนูทำเอง
หืม อะไร
ทำไมหนูทำเองนะตอนนั้น
ตอนนั้นเจ้านายหญิงทำเอง
ใช่
<laughs> คุณหมอเหรอ
สองคนเลย
ฮะ สองคนเลยเหรอ <laughs> ทำกับข้าวเองใช่ไหม
ใช่
<laughs> ช่วยกันทำกับข้าวพี่ต้อมทำกับข้าวเก่งลูกชายแม่ทำกับข้าวเก่งทุกคนเลยพี่หญิงจ๋า พี่บอยก็เก่ง เขาหัดทำตั้งแต่เนี่ย พี่ต้อมมา ทำน้ำเงี้ยวน้ำยาแม่สอนหมดแล้วนะนะ เจ้านายหญิงทำกินเองเลยใช่ไหม <laughs> ฮะไม่มี
เองเลยค่ะตอนนั้น